สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ผู้ที่มีใจรักเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับ มาวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่อง KaBonAudio เครื่องเสียงมือสองเครื่องเสียงคุณภาพ ครับมาวันนี้เข้ามาแล้วครับ พี่น้องมีสินค้าเข้ามา2รายการ มีมิกเซอร์ยามาฮ่า USB MW12 เสียงดีครับตัวนี้มาไวไปไวครับ ตัวก่อนมาสภาพสวยๆนางฟ้าแป๊บเดียวไปเลยวันนี้ก็มาสภาพเดิมครับสวยๆเหมือนเดิม แท้อินโดนีเซีย1,000,000%เลยครับ และตัวที่2ครับเป็นเอฟเฟกต์ของ Roland ฮะ DEP 3ตัวนี้เอฟเฟกต์ Roland ครับ สวยๆฮะ นี่ครับดูกันชัดๆครับ สวยๆครับ เอฟเฟกต์ร้อง มีปุ่มปรับ เสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมได้ด้วยครับ Roland ตัวนี้ เสียงดีครับ ใหม่ครับนี่ครับดูสภาพเลยครับ สวยกิ๊บครับ ยิบแท้ญี่ปุ่นครับสินค้าตัวนี้เพิ่งเข้ามา อันนี้มีเข้ามา2รายการครับ มาดูมิกเซอร์ก่อนครับมิกเซอร์เสียงดี USB MW2 ตัวนี้ แท้อินโดนีเซีย1,000,000%เลยครับ มาพร้อมกับคู่มือฮะ ยังสมบูรณ์อยู่ครับคู่มือยังสมบูรณ์อยู่เลย แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้ครับ ของเขาอยู่ในสตูดิโออยู่แล้วครับ มาไวไปไวครับ เสียงดีครับเดี๋ยวจะทดลองเสียงให้ดู
นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนมาเห็นตอนสิ้นปีออกมาเป็นของ ส่วน
เสียงดีครับพี่น้อง USB M นี่ดูของฟังเสียงกันชัดๆครับ
ขอเสียงสาวๆโนนสายดังๆหน่อยได้ไหม ผู้บ่าวผู้บ่าว มา หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจ พี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องกินเสียว่าเอาบุญ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องกินเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม
ครับเสียงดีครับตัวนี้ มาไวไปไวครับมาก่อนได้ก่อนครับ ตัวนี้ราคา 6,000 บาทถ้วนครับพร้อมส่งทั่วไทยครับ USB MW12 นี่ครับ อยู่ได้ไม่นานครับมาก่อนได้ก่อนเลยครับ เพราะว่า ราคาจะไม่เหมือนกันครับของมือสองอยู่ที่ต้นทุนนะครับ มาก่อนได้ก่อนครับพี่น้อง 6,000 บาทพร้อมส่งทั่วไทย ครับมาดูรายการที่2ครับเป็นเอฟ เฟกต์ลองของ Roland ครับ DEP 3ครับ ตัวนี้ใหม่ฮะดูสภาพได้เลยครับ นี่ฮะ ใหม่กิ๊บครับ นี่ฮะก็จะมี2ปุ่มครับนี่ครับ Roland DEP 3มี Input Effect Out แล้วก็มี Low Mid High ฮะ Delay ติ้ม ตัวหน่วงเวลาครับปรับ ได้ฮะ นี่ครับ ดูกันชัดๆครับ จะทดสอบเสียงให้ดู เสียงดีครับพี่น้องตัวนี้ ของ Roland เขารับประกันอยู่แล้ว โล นี่ครับเสียงของ Roland ครับ โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับเสียงเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์มี delay ผสมกันได้ครับ โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 โล 1 2 3นี่ฮะเสียงของ Roland DEP 3ครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นครับของใหม่ ในไทย รับประกันครับพี่น้องราคานี้ เสียงดีแน่นอน มาไวไปไวครับมาก่อนได้ก่อนบอกได้เลย ในราคาเท่ากันนี่ Roland รับประกันได้เลยเสียงดีแน่นอน ครับ อย่าพลาดครับพี่น้องที่มองหาเอฟเฟกต์ร้อง เอฟเฟกต์นอกที่มีคุณภาพเสียงดี ต้องตัวนี้ครับ Roland EP3 ครับรับประกันได้ ครับตัวนี้ 3,500 บาทพร้อมส่งทั่วไทยครับ Roland ตัวนี้ มาสินค้ามางวดนี้โอ้โดนใจเลยครับมาก่อนได้ก่อนก็แล้วกันครับ ผมจะบอกว่าให้กดติดตามไว้กดแชร์ไว้ครับเผื่อจะไม่พลาด สินค้าดีๆที่เข้ามา ทางร้านเราจัดหาสิ่งดีๆราคา จับต้องได้มาฝากพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องได้ใช้สินค้าดีมีคุณภาพ กันทุกคนนะครับ อาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็ได้รับรองเลยว่าสินค้าดีมีคุณภาพ ที่จับต้องได้ครับ ตัวนี้ครับ Roland 3,500 บาทรวมส่งทั่วไทยครับ ครับส่งท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าดีๆคลิปต่อไปครับผม